ต่อเนื่องกันค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของโรงทานการจัดตั้งโรงทานนะคะวันนี้ที่อีกหนึ่งจังหวัดค่ะ
ค่ะ
นั่นคือที่จังหวัดลพบุรีค่ะก็มีการจัดตั้งโรงทานสงเคราะห์ช่วยจากประชาชนนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือทั้งประชาชนและก็บุคลากรทางการแพทย์ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ค่ะติดตามบรรยากาศที่ลพบุรีค่ะที่เห็นอยู่นี้หน้าที่ว่าการอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เปิดโครงการจัดตั้งโรงทานสงเคราะห์ประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์สู้ภัยโควิด -19 ตรงนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ผู้ปฏิบัติงานประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะที่พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลของพื้นที่ 3 อำเภอค่ะประกอบไปด้วยโรงพยาบาลโคกเจริญอำเภอโคกเจริญโรงพยาบาลสะโบดอำเภอสะโบดและก็โรงพยาบาลหนองม่วงอำเภอหนองม่วงตามพระราชดำริของเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกค่ะ
โดยได้มีพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีค่ะพร้อมด้วยคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีนะคะสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการและก็ประชาชนค่ะได้ร่วมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคผ่านผู้บริหารของโรงพยาบาลทั้ง3แห่งด้วยกันค่ะด้วยเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงมีความห่วงใยประชาชนค่ะจึงมีพระราชดำริให้วัดที่มีศักยภาพประสานความร่วมมือกับทางหน่วยงานราชการภาคเอกชนและก็ภาคประชาชนค่ะตามที่ได้รับการร้องขอแล้วก็ตามกำลังความสามารถนะคะเพื่อเป็นการแบ่งเบาให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และก็เจ้าหน้าที่ผู้ที่ปฏิบัติงานอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
นะคะนี่เป็นบรรยากาศที่ลพบุรีใช่ไหม